อิสยาห์บทที่ 60 จงลุกขึ้นฉายแสง เพราะว่าความสว่างของเจ้ามาแล้ว และพระสิริของพระยาเวห์ขึ้นมาเหนือเจ้า เพราะว่าดูสิความมืดจะปกคลุมแผ่นดินโลก และความมืดทุบกลุ่มชนชาติทั้งหลาย แต่พระยาเวห์จะทรงขึ้นมาเหนือเจ้า และพระสิริของพระองค์จะปรากฏเหนือเจ้า และบรรดาประชาชาติจะมายังความสว่างของเจ้า และพวกพระราชามายังความสดใสแห่งรุ่งอรุณของเจ้า จงเงยหน้าของเจ้าและมองดูรอบๆ เขาทุกคนถูกรวบรวมเข้ามา พวกเขามาหาเจ้า บุตรชายทั้งหลายของเจ้าจะมาจากแดนไกล และพวกบุตรหญิงของเจ้าจะถูกอุ้มใส่สะแอวมา แล้วเจ้าจะเห็นและปลาบปลื้ม ใจของเจ้าจะตื่นเต้นและแปรมปรี เพราะความมั่งคั่งของทะเลจะหันมาหาเจ้า ทรัพย์สมบัติของ บรรดาประชาชาติจะมายังเจ้า มูลอูฐจะมาห้อมล้อมเจ้าจนมิด คืออูฐหนุ่มจากมีเดียนและเอฟา ทุกๆคนจากเชบาจะมา เขาทั้งหลายจะนำทองคำและกำยานมา และจะประกาศถึงความน่าสรรเสริญของพระยาเวห์ ฝูงแพะแกะทั้งหมดของเคดาจะถูกรวบรวมมายังเจ้า แกะตัวผู้ของเนบาโยธจะปรนนิบัติเจ้า พวกมันจะขึ้นไปบนแท่นบูชาของเราอย่างเป็นที่โปรดปราน และเราจะให้นิเวศของเรารุ่งโรจน์ด้วยความรุ่งเรือง พวกนี้เป็นใครนะที่บินมาเหมือนแมด เหมือนนกพิราบที่มายังช่องหน้าต่างของมัน เพราะว่าแผ่นดินชายทะเลจะรอคอยเรา เรือของทาราชิตจะมาก่อน เพื่อนำบุตรชายทั้งหลายของเจ้ามาจากแดนไกล เงินและทองคำของพวกเขาจะมากับเขาด้วย เพื่อพระนามพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้า และเพื่อองค์บริสุทธิ์ของอิสราเอล เพราะพระองค์ทรงให้เจ้ารุ่งเรือง ผู้คนต่างดาวจะสร้างกำแพงของเจ้าขึ้น และพวกพระราชาของเขาจะปรนนิบัติเจ้า เพราะว่าเราได้เฆี่ยนเจ้าด้วยความโกรธของเรา แต่เราได้กรุณาเจ้าด้วยความโปรดปรานของเรา บรรดาประตูเมืองของเจ้าจะเปิดอยู่เสมอ มันจะไม่ถูกปิดทั้งกลางวันและกลางคืน เพื่อคนจะนำความมั่งคั่งของบรรดาประชาชาติมายังเจ้า และบรรดาพระราชาของเขาจะถูกนำเข้าร่วมขบวน เพราะว่าประชาชาติและราชอาณาจักรที่ไม่ปรนนิบัติเจ้าจะพินาศ ประชาชาติเหล่านั้นจะถูกทิ้งร้างอย่างสิ้นเชิง ศักดิ์ศรีของเลบานอนจะมายังเจ้า คือต้นสนสามใบ ต้นสนเขาและต้นช่องรำพันมาด้วยกัน เพื่อจะทำให้บริเวณสถานนมัสการของเรางดงาม และเราจะทำให้ที่วางฝ่าเท้าของเรามีเกียรติ บรรดาลูกชายของพวกที่เคยบีบบังคับเจ้า จะมาและโน้มตัวลงกำนับเจ้า และบรรดาผู้ที่ดูหมิ่นเจ้าจะกราบที่ฝ่าเท้าของเจ้า พวกเขาจะเรียกเจ้าว่าเป็นนครของพระยาเวห์ ซีโยนแห่งองค์บริสุทธิ์ของอิสราเอล ในเมื่อเจ้าถูกทอดทิ้งและเป็นที่เกลียดชัง และไม่มีใครผ่านเข้าไปทางเจ้า เราจะทำให้เจ้าโอ่อ่าตระการแบ่นนิจ แบ่นความชื่นบานทุกชั่วชาติพันธุ์ เจ้าจะดูดน้ำนมของบรรดาประชาชาติ เจ้าจะดูดจากอกของพวกพระราชา และเจ้าจะรู้ว่าตัวเรายาเวห์เป็นผู้ช่วยให้รอดของเจ้า และผู้ไถ่ของเจ้าคือองค์อานุภาพของยาโคบ แทนทองสำริดเราจะนำทองคำมา และแทนเหล็กเราจะนำเงินมา แทนไม้จะนำทองสำริดมา แทนหินจะนำเหล็กมา เราจะตั้งสันติภาพเป็นผู้ปกครองของเจ้า และความชอบธรรมเป็นนายงานของเจ้า เจ้าจะไม่ได้ยินถึงความรุนแรงในแผ่นดินของเจ้าอีก และไม่ได้ยินถึงการล้างผลาญหรือการทำลายในเขตแดนของเจ้า เจ้าจะเรียกกำแพงเจ้าว่าความรอด และเรียกประตูเมืองเจ้าว่าการสรรเสริญ ดวงอาทิตย์จะไม่เป็นความสว่างของเจ้าในเวลากลางวันอีก และดวงจันทร์จะไม่ส่องสว่างให้เจ้าเพื่อความสดใส แต่พระยาเวห์จะทรงเป็นความสว่างของเจ้าเป็นนิจ และพระเจ้าของเจ้าจะทรงเป็นศักดิ์ศรีของเจ้า ดวงอาทิตย์ของเจ้าจะไม่ตกอีก และดวงจันทร์ของเจ้าจะไม่มีข้างแรม เพราะพระยาเวห์จะทรงเป็นความสว่างนิรันดร์ของเจ้า และวันไว้ทุกข์ของเจ้าจะสิ้นสุดลง ประชาชนทั้งหมดของเจ้าจะชอบธรรม พวกเขาจะได้ที่ดินเป็นกรรมสิทธิ์เป็นนิจ พวกเขาจะเป็นหน่อที่เราปลูก จะเป็นผลงานของมือเรา เพื่อสำแดงสง่าราศีของเราเอง ผู้เล็กน้อยที่สุดจะกลายเป็นตระกูล และผู้เล็กจิ๋วที่สุดจะเป็นประชาชาติอันมีอานุภาพ เราเองคือยาเวห์ ถึงเวลานั้นเราจะแรงให้เกิดขึ้น